แม่คะ ดื่มน้ำค่ะ
รินเลย รินต่อหน้าแม่ของเธอนี่แหละ
แม่คะ แม่ทำอะไรลงไปหนูรู้ว่าแม่แก่แล้วแต่ถ้าแม่เหนื่อยก็บอกหนูได้นี่นะหนูจะได้นั่งเฝ้า มันตรงนั้นเนี่ย จะไม่มีใครเข้าไปข้างในเลย เห็นไหมล่ะ ว่าแม่ทำอะไรลงไปอ่ะแค่เพราะงีบหลับทุกอย่างวุ่นวายไปหมดคุณแม่เขากังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะใช่ไหมล่ะ
คุณคุณนายคะให้อภัยฉันเถอะนะคะฉันทำพลาดอย่างมหันต์เลยค่ะคุณนายก็รู้ดีนี่คะว่าฉันทำตามคำสั่งของคุณอยู่เสมอเลยแต่ฉันไม่รู้ว่างีบหลับไปได้ยังไงนะคะ ความเจ้าเล่ห์ของนางเทวีนะมันเหนือความคาดหมาย ฉัน ฉันมั่นใจว่ามันต้องใส่ยานอนหลับในอาหารเพื่อให้ฉันปล่อยหลับไปแน่ๆเลยค่ะคุณนายคะ คุณนายคะเทวีนะมันฉวยโอกาสจากความซื่อตรงแล้วก็ความไร้เดียงสาของฉันค่ะ
คุณแม่ หนูต้องขออภัยแทนแม่ของหนูด้วยนะครั้งนี้ให้อภัยเธอเถอะค่ะ เธอจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวังอีกไม่ต้องกังวลเรื่องการเทวีให้ห่างจากอธิราชนะคะ ให้มันเป็นหน้าที่ของหนูเอง หนูจะคอยจับตาดูเทวีไว้ค่ะ
ไม่ใช่แค่เทวีที่ต้องจับตามอง นอกจากเทวีแล้ว เธอต้องจับตามองอธิราชด้วย สิ่งที่ฉันเห็นในห้องเก็บของ ฉันไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีก อุรมี จับตาดูทั้งสองคนนี้ไว้ ฉันไม่อยาก ให้ความสงสัยของฉันเป็นจริง
วันนี้เทวีทำเกินไปแล้ว เธอแดดดานฉันต่อหน้าครอบครัว ทำตัวตลาดกับฉัน วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอเอง เธอจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เธอทำ เธอเอาเสื้อกรุตาของฉันไปซ่อน ทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าครอบครัว และแม่เรียกฉันว่าขี้ขลาดเพราะว่าเธอน่ะ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้ ไหนดูสิ ว่าเธอทำอะไรอยู่ ลูกสาวนายเจ้าหาอยู่ที่ไหนอ่ะ
เทวีเหรอคะ
ใช่ฉันถามถึงเทวีนั่นแหละเสื้อผ้าของเธออยู่ที่ไหน
เออนายท่านคะเสื้อผ้าของเธออยู่ในตู้เสื้อผ้าเล็กๆนอกห้องน้ำคนใช้นะคะ
เทวีเจ้าหาน
มีอะไรอีกแล้วเนี่ย จะตะโกนเสียงดังไปทำไมกันนะ
เมื่อเช้าเธอพอใจสินะที่ทำให้ฉันน่ะอับอายต่อหน้าครอบครัวแบบนี้เธอเอาเสื้อกระตาของฉันไปซ่อน แต่ดูซิว่า จะออกมาโดยไม่มีเสื้อผ้าได้ยังไง
มี มีบางอย่างกำลังไหม้
ฉันเผาเสื้อผ้าของเธอทั้งหมดไปแล้ว เธอคิดว่าตัวเองฉลาดมากสินะ ถึงกับเรียนเพื่อจะเป็นหมอ ไหนดูซิว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงกันน่ะฮะ คิดเอาเองก็แล้วกันนะ ยังไงฉันก็ได้แก้แค้นแล้ว ในบ้านนี้ไม่มีใครช่วยเธอได้อย่างแน่นอน เธอต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะนะเทวี ถ้าเทวีขอให้ช่วยห้ามใครช่วยเด็ดขาดเข้าใจไหม
ค่ะนายท่าน
ท่านปุโรหิต สองสามวันมานี้มีบางอย่างแปลกๆรู้สึกว่าวุ่นวาย ในบ้านไม่มีความสงบฉันอยากทำพิธีเรียกความสงบสุขค่ะ
อืม
ลูกรัก มานี่ มาขอพรจากท่านปุโรหิต
โชคดีนะ
ท่านคะลูกชายของฉันกำลังมีปัญหาเขาเครียดเรื่องงานมากช่วยอ่านลายมือและแนะนำหน่อยสิคะเดี๋ยวฉันจะไปเอาชาและของว่างมาให้
อืม นั่งก่อนสิ พ่อหนุ่มเพราะเสาทรงพิโรธเจ้า ด้วยเหตุนี้ทำให้โชคไม่เข้าข้างเจ้าสักเท่าไหร่ แต่มันจะจบลงแล้วล่ะช่วงเวลาดีๆกำลังจะมาแต่ว่าเจ้าจะต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งผู้หญิงในครอบครัวมีความสำคัญในชีวิตของเจ้าเป็นอย่างมาก การเกื้อหนุนของพวกเธอข้าหมายถึงอำนาจของผู้หญิงจะนำพาโชคมาให้กับเจ้า
ท่านพูดถูกนะครับแม่ของผมเนี่ย มีอิทธิพลต่อผมมากๆเลย อ๋อแม่กลับมาแล้วครับ
วางไว้ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้นคะ
ลูกชายเจ้าแต่งงานไปเมื่อไหร่ ชาวบ้านบอกข้าว่าอธิราชมีภรรยาแล้ว เธอเชื่ออะไรกันล่ะฮะเรียกเธอมาที่นี่สิข้าจะอวยพรคู่รักให้มีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขกันไง
เออท่านก็รู้นี่คะว่าชาวบ้านชอบพูดกันไปเรื่อยเปื่อยไม่มีงานแต่งหรอกค่ะเราไม่ได้มีสะใภ้ใหม่แค่มีแม่บ้านใหม่เท่านั้นเองค่ะ
อธิราชเผาเสื้อผ้าทั้งหมดของเราไปแล้ว ทำไงดีล่ะต้องคิดให้ออกให้ได้ มีแค่ทางเลือกเดียวแล้วสิ